สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถ SUV แบรนด์ Mazda มานำเสนอ ตัวนี้ CX-3 ครับผมโฉม Skyactiv เรียบร้อยแล้วนะฮะ โครงหน้าเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไฟหน้าเป็น LED โปรเจคเตอร์นะครับผมคันนี้มีไฟตัดหมอกเป็นไฟ LED เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ราคาออกห้างเนี่ยอยู่ที่ 1,150,000 กันเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้มาอยู่ที่Kitsadagoodcar นะครับผมราคาอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้น ถ้ากลัวในยุคน้ำมันแพงอย่างนี้นะฮะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง 20 กิโลลิตรกันเลยทีเดียว สไตล์โคโดดีไซน์นะครับผมตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นเลยวาดลวดลายมาสวยงามมากนะฮะ ตัวนี้มีสเกิร์ตรอบคันให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผมคันนี้ล้อแม็กขอบ 18 นะครับผมขอบ 18 ตัวท็อปสุดนะฮะ ตัวท็อปสุดนะครับผมเทอร์โบ นะฮะ สวยงามมาก ทางด้านในมีหน้าจอ 7 นิ้วนะฮะหน้าจอ 7 นิ้ว เชื่อมต่อกับ Center Commander นะครับผม มีระบบบลูทูธเรียบร้อย แอร์เป็น